กับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านครับผมโอบ้านสวนพระเครื่อง เพื่อนๆพี่ๆที่มาชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยผมโอบ้านสวนกดไลค์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆหรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่เกียรติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็จะเป็นพระเกจิอาจารย์นะครับที่เรียกได้ว่าเป็นพระเกจิอาจารย์ท้องถิ่นของจังหวัดมหาสารคามนะครับผมก็คือเหรียญรุ่น2ของหลวงปู่ซุน วัดบ้านเสือโก้กฮะหรือว่าบางคนก็ เรียกตามยศของท่านเลยนะครับผมก็คือพระครูสุนทรสาธุกิจนะครับผมเหรียญรุ่นนี้สร้างในปีพ.ศ. 2502 นะครับผมเหรียญรุ่นแรกจะเป็นเหรียญทรงดอกจิกนะครับผมสร้างในปีพ.ศ. 2500 นะครับผมแล้วก็เหรียญในรุ่น2เนี่ยมีทั้งหมด2พิมพ์นะครับผมก็คือพิมพ์3ชายแล้วก็พิมพ์5ชายนะครับผมพิมพ์5ชาย ตรงที่เป็นริ้วจีวรของท่านนะครับผม ตรงนี้นะครับผมอันนี้ของผมเป็นพิมพ์5ชายก็จะมีอยู่ทั้งหมด5ชายนะครับผมอันนี้จะเป็นเหรียญทองแดงผิวไฟนะครับผมที่ เรียกได้ว่าสวยที่สุดเหรียญหนึ่งนะครับผม เนี่ยด้านหลังนะครับผมด้านหลังก็จะเป็นอักขระลายยันเป็นยัน ที่เป็นยันเอกลักษณ์ของท่านนะครับผมที่เรียกว่ายันนะสามสอนนะครับเดี๋ยวภาพรายละเอียดในส่วนขยายจะเป็นยังไงเพื่อนๆพี่ๆรับชมไปพร้อมกับผมโอบ้านสวนพระเครื่องเลยครับ อันนี้ต้องขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆที่จะ ไม่แกะกรอบเลี่ยมนะครับผมเนื่องจากเพิ่งไปเลี่ยมมาใหม่ๆจริงๆเหรียญนี่ผมเคยรีวิวไปแล้วครับแต่ว่านำกลับมารีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเพราะว่า จากครั้งแรกจนถึงเทปนี้นะครับผมก็จะห่างกันเป็นปีเลยทีเดียวนะครับผม ผมเอามา เลี่ยมเก็บไว้อีกทีหนึ่งนะครับผม นี่ฮะเหรียญอย่างที่กราบเรียนไปแล้วในตอนต้นนะครับผมเหรียญรุ่น2ของหลวงปู่สร้างในปีพ.ศ. 2502 นะครับผมมีทั้งหมด2พิมพ์นะครับผมก็คือพิมพ์3ชายก็คือริ้วจีวรจะมีอยู่ทั้งหมด3ริ้วนะครับผมเรียกว่า พิมพ์3ชายนะครับผมส่วนที่นำมาให้เพื่อนๆพี่ๆชมอยู่ในขณะนี้นะครับผมจะเป็นพิมพ์5ชายนะครับผม นี่ฮะ1 2 3 4 5นะครับผมก็จะเป็นรูปของ หลวงปู่ซุนนะครับผมในลักษณะหน้าตรงครึ่งองค์นะครับผม ด้านล่างเหรียญเขียนพระครูสุนทรสาธุกิจนะครับผมแล้วก็ศักราชปีพ.ศ. 2502 นะครับผม อันนี้จะเป็น เหรียญในลักษณะผิวไฟนะครับผมซึ่งผมได้จากเหรียญ ที่เลี่ยมเก่าไว้นะครับผมพอถึงงานประกวดพระเครื่องในปีหนึ่งนะครับผมก็ได้นำเอามาบีบกรอบพลาสติกเก่านั้นออกนะครับผมแล้วก็นำไป ประกวดนะครับผม ก็เลยปรากฏเป็นผิว ไฟอย่างที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นนะครับผมเรียกได้ว่าแดงแจ๋เลยนะครับผมแต่ว่าก็จะมี ความแห้งนะครับผมให้สังเกตดูได้นะครับผม นี่ฮะเหรียญจะเป็นเหรียญทรงเสมาคว่ำนะครับเดี๋ยวมาดูด้านหลังนะครับผมด้านหลังเป็นยันเอกลักษณ์นะครับผมที่เรียกว่ายันนะสามสอนนะครับผมก็คือจะมีตัวนะที่หางแตกออกเป็น สามส่วนนะครับผมด้านบนเป็นอักขระ ลายยัน มะอะอุนะครับผม ตรงล่างก็จะมียันประกอบอีก4ตัวนะครับผมพื้นเหรียญ เรียบนะครับผม นี่ฮะเดี๋ยวผมขยายภาพให้ชมกันนะครับผม ลักษณะของตัวอักษรนะครับผมแล้วก็รายละเอียดนะครับเพื่อนๆพี่ๆลองสังเกตดูผมก็พูดไม่ถูกเหมือนกันแต่ว่าเหรียญนี้ผ่านงานประกวดมาแล้วมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมอันนี้จะได้รางวัลที่2นะครับผมจำปีในการประกวดไม่ได้นะครับผมส่งเข้าประกวดในงานประกวดพระเครื่องพระบูชาไทย ที่ศูนย์กาญจนาภิเษก จังหวัดขอนแก่นนะครับผม เนี่ยเหรียญค่อนข้างที่จะสวยนะครับผม เคยรีวิวไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับผมตอนที่ยังไม่ได้เลี่ยมนะครับผมสามารถกลับย้อนคืนไปดูได้นะครับผม นี่ฮะเหรียญ วัตถุมงคลของหลวงปู่ซุนวัดบ้านเสือโก้กนี่นะครับผมก็จะมีอยู่ไม่กี่อย่างนะครับผมที่มีชื่อเสียงของท่านมากที่สุดก็คือตะกรุดนะครับผมมีทั้งที่เป็นตะกรุดขนาดแตกต่างกันไปนะครับผมตามแต่วัสดุที่ชาวบ้านไปขอเมตตาจากหลวงปู่ท่านนะครับผมมีทั้งที่เป็น ตะกรุดเดียวตะกรุดคู่นะครับผม อันนี้จะเป็นลักษณะ ตะกรุดเดี่ยวนะครับผมอันนี้ผมก็ไม่เชี่ยวชาญเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าคนที่ให้มาเขาบอกว่าเป็นของหลวงปู่ซุนนะครับผมก็จะมีการพันได้สายสิญจน์แบบเก่าเอาไว้นะครับผม นี่ฮะ อีกแบบหนึ่งนะครับผมนี่ฮะอันนี้เป็นตะกรุดคู่นะครับผม บางท่านก็บอกว่าไม่น่าจะใช่นะครับผมแต่ว่าเจ้าของเขาที่ให้มาบอกว่าใช่ผมก็ใช่ตามนั้นนะครับผมว่าก็ไม่มีความเชี่ยวชาญเหมือนกันอันนี้จะเป็นตะกรุดคู่นะครับผมแต่ว่าอีกดอกหนึ่งอาจจะพันได้แบบเก่าของอีสานเอาไว้นะครับผมแล้วก็ มี แบบที่เป็น นี่ฮะแบบที่เป็นพระตะกั่วผสมประหลอดนะครับผมจะเป็นพระขนาดเล็กนะครับผม อันนี้จะแก่ตะกั่วนะครับผมประหลอดค่อนข้างจะน้อยนะครับผมถ้าลงกล้องส่องขยายแล้วก็จะเห็นละอองตะกรุดแต่ว่าไม่เยอะนะครับผมก็จะมี แบบที่เป็นพระองค์เล็กๆนะครับผมนี่ฮะ เห็นไหมครับเป็นพิมพ์แบบเดียวกันเลยแต่ว่าอันนี้ตะกั่วค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยนะครับผมแล้วก็มีพิมพ์แบบที่เขาเรียกว่าเป็นพิมพ์ขอมดำดินนะครับผมแต่ว่าผมไม่มี เดี๋ยวถ้า ได้มาเมื่อไหร่ก็จะนำมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมกันนะครับผมอันนี้จะเป็นพระที่เรียกได้ว่ามีความนิยมอยู่ในส่วนของ ท้องถิ่นนะครับผม สำหรับในเทปนี้นะครับผมก็ถือได้ว่า นำมาให้เพื่อนๆพี่ๆชมกันนะครับผมเป็นพระ ส่วนท้องถิ่นของจังหวัดมหาสารคามนะครับสำหรับในเทปนี้สวัสดีครับ